สวัสดีค่ะ ชื่อนางอุไลทบวันค่ะ เป็นเกษตรกรบ้านโจดหมู่10ตำบลเจ้าท่าอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ ก็ทำเกษตรผสมผสานแนวทฤษฎีใหม่ มา7 ปีแล้วค่ะ ทำจนมีรายได้เข้ามาในครอบครัว ทำจนเรารู้ว่า เราสามารถลดรายจ่ายได้อย่างไรบ้างนะคะ 2-3 ปีแรกที่ทำก็สำนักงานเกษตรก็ได้มาจัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำอำเภอกมลาไสยก็มีคนเข้ามาศึกษาดูงานนะคะ แล้วเราก็ทำบัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีต้นทุนกำไร บัญชีการทำบัญชีฟาร์มควบคู่กันไปค่ะ สามารถแนะนำบอกต่อคนอื่นได้ สามารถแนะนำการทำบัญชีแล้วก็การทำ อาชีพแต่ละอาชีพได้ค่ะ ที่ฟาร์มจะเน้นการทำ3 อย่างค่ะ ก็คือจะเป็นปศุสัตว์ประมงและก็พืช เป็นการทำให้ครอบครัวเราไม่มีใครว่างงาน ลดรายจ่ายได้จริง เพิ่มรายได้จริง จนเราสามารถบอกต่อและแนะนำเข้าไปสู่การทำเป็นสัมมาชีพอย่างจริงจัง เป็นต้นแบบได้อย่างจริงจัง จนนำไปสู่การเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนในอำเภอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำในฟาร์มนะคะ ก็จะเป็นการเลี้ยงไก่บ้านค่ะ จะเป็นการเลี้ยงไก่บ้านเลี้ยงไก่พื้นเมือง เราก็จะทำบัญชีควบคู่กันไป ให้คนที่เข้ามาในนี้ได้รู้ว่า ต้นทุนกำไรในการประกอบอาชีพของการเลี้ยงไก่เป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนก็จะได้ความรู้ค่ะ แล้วก็จะเป็นไก่บ้าน แล้วก็จะเป็นเป็ดบาบารี่นะคะ เป็ดบาบารี่ อันนี้จะเป็นการทำต้นทุนบัญชีกำไรทุกอย่าง เป็นต้นทุนอาชีพทุกอย่างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมูป่าค่ะ เป็นหมูป่า เป็นเป็ดไข่ เป็นเป็ดไข่ ค่ะ ก็จะเป็น3 อย่างทุกอย่างก็คือเราจะเน้น การทำบัญชี นะคะ เน้นการทำบัญชีควบคู่กันไป เนี่ยค่ะ อันนี้คือบัญชีการเลี้ยงหมูป่าเมยซานค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำคือเราจะทำบัญชีควบคู่กันไป ให้ทุกคนที่เข้ามาในนี้สามารถเลือกอาชีพที่ต้องการให้เหมาะสมกับตัวเองได้ ค่ะการประกอบอาชีพเกษตรนะคะ นอกจากว่าจะเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับครอบครัวแล้ว จะสามารถประกอบอาชีพได้แล้ว เป็นต้นแบบในชุมชนได้นะคะ แล้วก็ยังสร้างความมั่นคงทางอาหารอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ในยุคสถานการณ์โควิด ที่โรคภัยรุมเร้าร้อนแรงแบบนี้นะคะ เราไปไหนไม่ได้เลย ที่นี่จะมีอาหารให้กับเราในครอบครัว สามารถเป็นอาหารที่เลี้ยงคนในตำบลนี้ได้ทั้งตำบลนะคะ ก็จะมีทุกอย่างค่ะ อันนี้เป็ดนะคะ ค่ะ การทำสัมมาชีพอย่างนี้นะคะ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้อย่างดีมาก อย่างน้อยครอบครัวเราก็ปลอดภัย ครอบครัวเราได้อยู่ด้วยกัน ไม่มีใครว่างงาน ไม่มีใครตกงานนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ไก่ค่ะ อันนี้เป็นไก่ อันนี้เป็นไก่ มีทั้งประมง มีทั้งปลา ทั้งพืช อันนี้ก็เป็นไก่ไข่ค่ะ ด้วยสิ่งที่เราทำนะคะ ด้วยสิ่งที่เราทำเราก็เลยเป็นต้นแบบในชุมชนนี้ เป็นต้นแบบให้กับตำบลนี้และก็อำเภอนี้ เพื่อนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งทางอาหาร และก็ความปลอดภัยอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ